สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอามือ มือคืนว่านมือคืนนี่นะครับฝนตกนะครับตกแห้งเติบนะครับ เฮ็ดให้ เกิดความชุ่มชื้นกับพืชเนาะนะครับ สวนยายแก้วบ่ได้หดผักมาต่อนะครับ เมื่อแรงๆแห้งๆดินไงคุ้นๆคุ้นๆอ่ะพอเจอฝนปั๊บอ่ะหลายสิ่งหลายอย่างก็สดชื่นเลยจ้ะเพราะว่าแต่พืชคนก็สดชื่นงัวควายหมูหมากาไก่ก็สดชื่นนะครับมันลดมันบ่ฮ้อน นะครับถ้าคนก็คือลดฝุ่น ลดอ่า อิหยังก็ล่ะพวกฝุ่นละอองต่างๆในอากาศเนาะนะครับ หลายท่านก็สงสัยว่าระหว่างน้ำฝน กับน้ำที่เฮาหดเอานี่ อันใดดีต่อพืชกว่ากันท่านอันใดเป็นประโยชน์กับพืชมากกว่ากันนะครับหลักๆนะครับน้ำนะครับถ้าประโยชน์โดยตรงกับพืชก็คือ ทำให้พืชชุ่มชื้นลดอุณหภูมิ เฮ็ดให้พืชสามารถดูดอาหารไปเลี้ยงได้เนื่องจากว่าน้ำจะเป็นตัวละลายธาตุอาหารนะครับ แต่ถ้าจะพูดถึงว่าประโยชน์นะครับน้ำฝนกับน้ำที่เราตัก ขึ้นมาจากห้วยมาหดพืชนี่อันใดมีประโยชน์หลายกว่ากันนะครับ อ่ะจาก ทางวิชาการเพิ่นก็บอกว่าน้ำฝนที่ตกลงมาจากฟ้านะครับ ในอากาศเท่านี้มีอย่างพี่น้องว่า มีธาตุไนโตรเจนนะครับธาตุออกซิเจน นะครับพี่น้อง มีไฮโดรเจนไนโตรเจนออกซิเจนนะครับแล้วก็คาร์บอนนะครับ น้ำฝนที่ตกลงมาจากฟ้าเนี่ยนะครับมันจะละลายเอาธาตุไนโตรเจนมานำนะครับ มันจะละลายเอาธาตุไนโตรเจนมานำ นะครับเมื่อตกลงมาสู่พื้นดินก็จะได้ธาตุไนโตรเจนที่ละลายมากับน้ำฝนนั่นแหละนะครับ ลงมาสู่ดินพืชสามารถนำไป ใส่ประโยชน์ได้อ่ะพี่น้องสังเกตว่าถ้าเอาน้ำน้ำห้วยน้ำหองมาหดพื้นหรือมาพ่นไปตามพื้นเนี่ยหญ้าจะบ่ค่อยงามปานใดดอกงามกับซ้ำนั่นแหละนะครับ แต่ว่าถ้าหากเป็นน้ำฝนมาเนี่ย ตกเทื่อหนึ่งสองเทื่อเท่านั้นนะ หญ้าเขียวตึ๊บขึ้นเลยนะครับพี่น้องพวกหญ้าพวกต้นไม้เขียวตึ๊บขึ้นเลยถ้าเป็นต้นไม้ใหญ่ก็โป่งยอดโป่งดอกนะครับ ถ้าเป็นหญ้าก็เขียวขึ้นเลยเป็นอย่างนี้เป็นอย่างสั้นนะครับเพราะว่าในอากาศมีธาตุอาหารพืชอยู่นะครับซึ่งเป็นธาตุอาหารที่พืช อ่ะนำไปใส่ได้เลยนะครับพี่น้องนั่นก็คือไนโตรเจนนะครับ มันจะมีจุลินทรีย์บางกลุ่มตึงมาได้นะครับหรือละลายมากับน้ำฝนก็ได้นะครับพี่น้อง ละลายมากับน้ำฝนก็ได้นะครับตกลงมาสู่พื้นก็เฮ็ดให้พืชผักเขาได้นะครับฉะนั้น น้ำฝนนะครับจึงมีประโยชน์ต่อพืช หลายกว่าน้ำห้วยถ้าพูดถึงในแง่วิชาการนั้นพูดถึงในแง่ของธาตุอาหารเพราะว่ามันละลายธาตุอาหารในอากาศมานำ แต่ถ้า นั่นก็น้ำยังก็ได้ขอให้เป็นน้ำเนาะขอให้เป็นน้ำที่พืชสามารถ นำไปใส่ได้ก็เป็นพ่อนะครับแต่พูดถึงว่าน้ำฝนเนี่ยดีบ่ดีครับ ฝนตกแต่ละครั้งเนี่ยพืชซื่นพืชเจริญเติบโตนะครับ ยิ่งตกแล้วมาแดดจังสินะครับ ยิ่งตกแล้วแล้วมาแดดเนี่ย นะครับ ยิ่งเป็นประโยชน์กับพืชนะครับหนึ่งละพืชได้รับความชุ่มชื้นนะในดินมีการละลายธาตุอาหารออกมาด้วยน้ำนะครับ แล้วแดดมาเนี่ยนะครับ เป็นตัวช่วยให้พืชสังเคราะห์แสง พืชก็จะดูดธาตุอาหารขึ้นไปเอาแสงแดดมาเป็นตัวสังเคราะห์แสงนั่นเองนะครับ นี่พี่น้อง นะถือ ฟ้าถือฝนซืนหมอกกอกแม่แก้ขึ้นแล้วบ้าเนี่ยนะครับ สังเกตต้นไม้นะครับ ดอกไม้ก็ซืนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่าอย่างน้อยก็ได้ล้างขี้ฝุ่นขี้ฝอยที่มันเกาะน้ำใบน้ำหยังออกไปละนะครับผักคือกันนะครับนี่ ผักคือกันนะครับ เจ้าน้อยก็ หญ้าก็เกิดซะตัวบ้าเนี่ยนะครับ ได้น้ำฝน เป็นฝนแรก ของปีหกแปดนะครับ ฝนลงทีบลงฤดูมาจะได้บ่เนี่ยครับผู้เฒ่าเก่าเพิ่นก็บอกว่า ฝนห้ำดอกงิ้วดอกม่วงมาซั่นเด้นะครับ ฝนห้ำดอกงิ้วดอกม่วงนะครับ ดอกผักติ้วน้ำ นะครับก็ส่งผลให้พืชเฮา ได้รับความชุ่มชื้นไปน้ำนี่นี่นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ ถือฝนเข้าไปเจ้าน้อยก็ งามเลยนี่ นี่เบิ่งแปลงนี้จะไม่เอียงในปนกันนี่จักหมักพริกหมักเขือเทศจักอีหยัง อ่ะ เบิ่งขนาดเฮาถอดยอดอ่อนขึ้นมาเนี่ย ได้ฝนนี่แห้งจะงามเร็วละ เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งเนาะ ผักหอมที่ยายแก้วเอามาปลูกมาเน็บไว้นี่ เห็นบ่หอมป้อมนี่ที่แรกคิดว่าสิบ่ขึ้นซ้ำ นะครับหว่านไปบ่กี่อาทิตย์เนาะ สิเตรียมกระถางล่ะสิได้กินแล้วผักหอมกินดอกจังซี่ ส่วนผลไม้นะครับไม้หมากไม้ผล นะครับล้างฝุ่นจากเกสรล้างอย่างต่างๆแล้วเถอะครับ สะเกสรตัวผู้ลงมาหาเกสรตัวเมียจังซี่นะนะครับ จะให้การผสมเกสรดีขึ้นเอามาเงาะเศร้าทุ่งเริ่มเห็นหมากกับพี่น้องหมากนี่นี่เป็นหมากแล้วเด้อบัดนี้ติดหมากอ่อนแล้วนี่ แม่นเบิดเลยหมากน้อยนี่ เป็นเงาะปีแรกนะปีแรกมาลองเบิ่งสิ จับหมากซะเลยนะครับ เริ่มติดหมากอ่อนนี่เห็นแล้วนะครับ นี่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 ตัวนี้เริ่มหน่วยใหญ่เป็นรูปเป็นร่างแล้วเป็นรูปมังเงาะแล้วบัดนี้นะครับ อ่ะจังทาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ พืชผักต่างๆจะเริ่มเติบโตดอกไม้นะครับ แต่ข้อเสียก็คือช่วงที่ไม้เฮากำลังออกดอกออกผลเนี่ยถ้ามันแห้งเกินไปก็เฮ็ดให้หักได้เด้ ปลามะเขือเทศอยู่หน้าบ้านยุบไว้ช่วยโดนฝนนะครับนักน้ำฝนมาเถอะ นะครับน้ำฝนเกาะน้ำใบน้ำยัง นักนะครับเฮ็ดให้ ต้นหักเสียหายได้เนาะ โอ้ยายแก้วปลูกผักหอม แปลงนี้มาปลูกผักหอม นะครับหลุมพ่อเพียง <laughs> เอาน้ำหายลงขวด เทศให้ดินคังบริเวณรอบๆต้นไม้ซุ่ม ยายแก้วเอามะเขือเทศมาหว่านใส่เอาเป็นหมากแล้วบัดนี้นะเป็นหมากแล้วนี่ นะครับย้อนมีความชื้นนั่นเองโอ้โหหมากไง อ่ะฝนแรกของปีเนาะเห็นบ่พี่น้องเนี่ย ต้นหางลิงนักน้ำฝน หัวสักลงเลยนะครับ เขาคงจะแตกไปอ่อนหลายๆต้นแตกไปอ่อนแล้วได้น้ำฝนมาเนี่ยนะครับ น้ำฝนที่ละลายด้วย ธาตุอาหารในอากาศนะครับ แต่ถ้ามีฟ้าแลบฟ้าร้องเปี้ยงป้างเปี้ยงป้างอีกยิ่งจะดี <laughs> ยิ่งจะดี ยิ่งจะได้ธาตุอาหารหลายเพราะว่าไนโตรเจน ในอากาศเนี่ยละลายมากับน้ำฝนเนาะนะครับ เปี้ยงเท่านี้ได้ปุ๋ยนี่พี่น้องนะครับ โอ้กะหล่ำยายแก้ว ห่อแล้วพี่น้องห่อแล้ว ปีหน้าเพิ่นสิปลูกเป็นกิจลักษณะอยู่ซั่นนี่บ่ฮู้ว่าบ่คิดว่ากะหล่ำจะงามปานนี้ว่าซั่น อันนี้เป็นหมากแข้งขมนะพี่น้องที่แรกต้นน้อยๆเหยียบพับไปพับมา หมากเต็มเลยเนี่ย กินกับป่นกับลาบนะครับผู้เฒ่ามักขมๆเนี่ย มะแข้งขมมะแข้งขมนะครับ เป็นพืชสมุนไพรเริ่มหายากแล้วบ่อยากมีแล้ว เอามาเบิ่งผักปลูกใหม่ดูโดนฝนเขาเป็นยังไง โอ้กำลังงามเลยนะครับ อ่าบ่ได้รดน้ำหลายมือดอก เห็นบ่พี่น้อง ซึมมากองไม้แกกนะครับ ได้น้ำฝนละลายปุ๋ยในอากาศมานำ เสียดายแต่หดยาไล่มันบ่งไป ตอนค่ำ กลางคืนมาฝนทื่นลงล่างนี้เบิด <laughs> เดี๋ยวจะหดไม้เนาะเดี๋ยวจะฉีดไม้หดไม้นะครับ ยาไล่บงนะครับเป็น น้ำหมักใบยาสูบร่วมกับเหล้าขาวกับน้ำส้มสายชูนะครับ บ่งกิน เดี๋ยวจะหดไม้เนาะนะครับ อ่ะมื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งบรรยากาศฝนตกใหม่นะครับ ฝนแรกของปีฝนเดือนสามเดือนสามค่อยๆเนาะ นะครับเป็นจังไดพืชผักเฮาหลังจากได้ฟ้าได้ฝนแล้ว เขาท่าบ่อ่ะ นะครับ เอาคลิปนี้ของเท่านี้ก่อนพี่น้องนะครับคลิปหน้าจังพอกันไหมเนาะพี่น้องเนาะพาพี่น้องมาเลาะเอาสวยสวยๆหลังจากเลี้ยวเวียกเลี้ยวงานนะครับ พาเลาะมือสวนได้ฟ้าได้ฝนเป็นจังไดนะครับพร้อมกับน้ำสาระมาฝากพี่ฝากน้องน้ำฝนนะครับที่ตกจากฟ้านะครับ เมื่อลงมาสู่พืชสู่หยังนะครับก็จะเฮ็ดให้พืชเจริญเติบโต หลายท่านอาจจะสังเกตว่าคันฝนตกแล้วเป็นหยังหญ้าคือเขียวโลดนะเพราะว่ามันพาปุ๋ยมานำนะครับ มันพาปุ๋ยจากอากาศมานำนะครับแต่คันเอาน้ำธรรมดามาหดเนี่ยก็บ่เท่าใดแต่คันเป็นน้ำฝนเนี่ยหญ้าทึบขึ้นโลดนะครับ เพราะว่ามันละลายปุ๋ยในอากาศมาเนี่ย อ้าวฝนตกอยู่ยายแก้วคือสิหดปุ๋ยหดน้ำมาเนี่ย โอ้กล้าต้นไม้อ่า ฟ้าฝนดินอ่อนดินซุ่ม สนุกปลูกแล้วผู้มักปลูก นะครับเอาคลิปนี้ท่านี้พี่น้องสวัสดีครับ